ดราม่านั่นโลกโซเชียลเมื่อพระเอกหนุ่มชื่อดังโพสต์ภาพคู่กับอั้มพัชราภาพร้อมแคปชั่นเปิดตัวแฟน ปรัชนี ด้านชาวเน็ตคอมเมนต์กระหน่ำเรียกได้ว่าเป็นทริปท่องเที่ยวล่วงหน้าก่อนที่จะถึงวันเกิดที่เกาะมัลดีฟของ นางเอกสาวดาวค้างฟ้าอ้ำพัชราภาชัยเชื้อที่ทางแก๊งเพื่อนได้จัดให้แบบสนุกสุดเหวี่ยงสุดๆโดยทางด้านอ้ำพัชราภาก็ได้เปิดโหมดแซบอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายมานานทำเอาแฟนคลับกรี๊ด แตกตื่นกันทั้งไอจีแถมทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างไมค์ภัทรเดช หนึ่งในผู้ร่วมทริปนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดน่ารักกับอ้ำพัชราภาอีกด้วย ไมค์ภัทรเดชโพสต์ภาพคู่อ้ำแต่งานนี้กลับมีดรามา ซึ่งทางด้านไมค์ภัทรเดชได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สาวอ้ำพัชราภาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นเด็ดว่าเปิดตัวแฟนฝากเป็นกำลังใจให้ความรักของเราด้วยนะครับ ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิพ่อบ้านใจกล้าครับ in love มาก หืมมมมคนถ่ายให้กำหมัดยัง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรีดน้องไม้พี่อ้ำน่ารักมากกรีดแดดน่ารักกบกอพี่น้องน่ารักจังแต่ที่สะดุดแฟนคลับก็คงจะเป็นคอมเมนต์ของสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวเช่นกันว่าน่ารักมากขอถ่ายกับพี่แบบนี้บ้างงงๆค่ะ คริคริแต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อมีแฟนคลับบางส่วนไม่พอใจที่ไมค์ภัทรเดช ใช้แคปชั่นแบบนี้จึงได้เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิรัวๆเช่นใช้คำว่าแฟนกับคนอื่นเก่งมากแบบออกสื่อ แต่พอจะใช้คำว่าแฟนกับปุ๊กลุกออกสื่อยากมากเลยน้อยใจแทนปุ๊กลุกแล้วนะคะ กับปุ๊กลุกไม่เขียนแคปชั่นแบบนี้บ้างงงใจผู้ชายถึงจะหยอกล้อแต่ควรเห็นใจคนรักนะคะ กับคนอื่นเล่นดีๆกับแฟนตัวจริงเล่นผ่านโซเชียลน้อยมากไปคิดเอาเองนะถ้าแมนแมนพอ